สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้งสี่ธาตุกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งตรงกับปีเถาะ เรามาถึงธาตุสุดท้ายแล้วค่ะ ชาวธาตุน้ำผู้ที่เกิดราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน หรือลัคนากรกฎ ลัคนาพิจิก พิจิกนะคะ แล้วก็ลัคนามีนชาวราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหา ชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวา และชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษา มาดูกันนะคะว่า ชาว เอ่อ ชาวธาตุน้ำนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ได้ Magician The Fool แล้วก็ราชินีเหรียญ เขาบอกถึงการถึงงานที่ว่าคุณเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถนะคะ เป็นคนเรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็วสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ เขาบอกว่ามีโอกาสหรือมีโครงการใหม่ๆเข้ามานะ จากความเก่งจากความสามารถเจ้านายหัวหน้างานหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานเอง เขาจะมองเห็นมองเห็นความเก่งความสามารถในตัวของคุณที่คุณเป็นคนที่สามารถลอกเลียนแบบได้อย่างรวดเร็ว หรือศึกษางานได้อย่างรวดเร็ว เป็นคนที่พูดเก่งมีไหวพริบดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะถูกส่งให้ไปทำงานอะไรที่มันมีความท้าทายความสามารถของคุณเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นงานที่เรายังไม่ถนัด หรือเรายังไม่เคยทำ เป็นการทำอะไรแบบเสี่ยงๆ เป็นการทำอะไรแบบท้าทายความสามารถหรือถ้าสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ เขาบอกว่ามีโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามาท้าทายความสามารถคุณให้คุณเนี่ยลองเสี่ยงทำนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนด้วยความรู้และไหวพริบปฏิภาณของคุณที่คุณเป็นคนที่มีความสามารถ สามารถที่จะลอกเลียนแบบหรือสามารถที่จะดูอะไรแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณก็สามารถทำได้แล้ว ต่อให้งานนั้นน่ะไม่ใช่งานที่คุณถนัดเลย แต่คุณก็สามารถที่จะทำได้ข้ามผ่านมันไปได้ด้วยดี แล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรงานท้าทายอยู่แล้วด้วย ซึ่งเหมาะมากเลยสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ <coughs> ทีนี้ถ้าทำแล้วจะเป็นยังไง ทำแล้วจะประสบความสำเร็จทำแล้วนั่นหมายถึงว่าเงินรออยู่ตรงหน้าเลยนะคุณมีโอกาสที่จะได้ค่าตอบแทนเอ่อได้ได้ค่าตอบแทนได้มองเห็นเงินก้อนโตอยู่ข้างหน้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำใครที่ทำงานประจำ นั่นหมายถึงว่าประสบความสำเร็จแล้วอาจที่จะได้โบนัสเงินเงินรางวัลต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะจากการที่เรียกว่ามันเป็นงานพิเศษมันเป็นงานที่ท้าทายความสามารถอาจจะมีข้อตกลงกันเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าคุณสามารถทำได้สำเร็จแล้วคุณก็สามารถที่จะมีเงินก้อนโตเกิดขึ้นจากความสามารถตรงนี้ของคุณได้ด้วยดังนั้นอุ๊ยชาวธาตุน้ำน่าอิจฉามากนะการงานถือว่าดีดีกว่าสี่ธาตุเลยนะดีกว่าสี่ธาตุเลยแต่ก็จัดว่าดีที่สุดทีนี้เรามาดูว่าเดี๋ยวเราจะหยิบหยิบลูกเต๋าออราเคิลขยายนะคะว่าเออมันจะไปในทิศทางยังไงนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ อ้าว ได้ ได้ทางแยกในที่นี้มันไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งนะคะได้ทางแยกในที่นี้เราต้องดูว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ย คำเห็นว่าปลาที่กินกินเบ็ดหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ มีคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจะทำงานประจำหรือคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวนะต้องบอกเลยว่ามีคนนิยมชมชอบในตัวคุณ นะคะเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆด้วยนะทีนี้มันมาถึงทางแยกทางแยก ป้ายทางแยกซึ่งบอกว่า คุณอาจที่จะต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันงานอาจจะเข้ามาเยอะงานอาจจะเข้ามาตึมเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าต้องแบกรับภาระงานเยอะแยะไปหมดงานเยอะเงินก็ต้องเยอะตามเพราะฉะนั้นอนาคตข้างหน้าเขาบอกถึงเรื่องเรื่องว่าตอนนี้ อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันหมายถึงว่าแว่นขยายแว่นขยายในที่นี้มันอาจจะกลายเป็นว่าเริ่มจากจุดเล็กๆเริ่มจากโครงการเล็กๆแล้วที่มีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายเกิดขึ้นได้นะคะในอนาคตข้างหน้า นี้มาดูว่าสิ่งแวดล้อมเห็นไหมกองไฟกองไฟที่มันลุกโชติช่วงแบบนี้มันหมายถึงว่าความสำเร็จนะคนรอบๆข้างตัวคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนมีไฟเขามองว่าคุณเป็นคนมีความสามารถแต่กองไฟที่มันจะลุกโชติช่วงได้มันก็จะต้องมีเชื้อฟืนไปเติมให้มันลุกโชติช่วงขึ้นมาได้ดังนั้นเขาบอกว่า อย่าแผ่วนะกับสิ่งที่เราจะทำคอยหมั่นเติมคอยหมั่นทำให้ ให้เจ้านายให้ให้หัวหน้างานมองเห็นความสามารถของคุณอยู่ตลอดเวลานั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเกิดขึ้นได้อีกฝั่งหนึ่งบอกบอกถึงอะไรปากกาที่จดลงไปแบบนี้ มีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาเกิดขึ้นดังนั้นสิ่งที่มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงของเอ่อ เดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวธาตุน้ำ งานท้าทายความสามารถ งานที่ทำให้คุณได้พลิกชีวิตแน่นอน คุณอาจจะมีการเมื่อคุณทำแล้วประสบความสำเร็จ คุณจะได้เซ็นสัญญา ได้เซ็นสัญญาแล้วจะเป็นยังไง มันเหมือนแว่นขยายที่บอกไง บอกว่าเข้ามาขยายเหตุการณ์ที่ว่า อ้าว ทำไมมันถึงเป็นแว่นขยาย คุณอาจจะเริ่มงานจากจุดเล็กๆ แล้วเติบโตขยับขยาย หรือมีคนรู้จักคุณในวงกว้างขึ้น มันจึงมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมาอยู่ดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน มีคนให้การร่วมมือสนับสนุนคุณ ในที่นี้ มือเล็กมือใหญ่ หมายถึงว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณ ดังนั้นคนธาตุน้ำบอกได้เลยนะคะว่า คุณต้องรู้จักทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ถึงแม้งานจะเยอะนะคะ มันจะเป็น เอ่อ <coughs> ลูกเต๋ามันจะขึ้นว่าเป็นทางแยกก็จริง มันหมายถึงการที่เรียกว่างานเข้ามาหลายทิศหลายทางเลยทีเดียว แต่ในที่นี้ไพ่ใบแรกเนี่ยมันเป็นไพ่เมจิกเชียน เขาบอกว่าคุณใช้วาทศิลป์ของคุณให้เป็นประโยชน์ ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งมีความสามารถในด้านการพูดพูดจาโน้มน้าวได้ดี ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ในที่นี้นะถ้าเกิดเป็นอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับด้านที่ต้องใช้คำพูด ถือว่าประสบความสำเร็จมากกว่าอาชีพอื่นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นมัคคุเทศก์ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันใช้เกี่ยวกับด้านการพูดที่มันต้องมีการไปติดต่อเจรจาสื่อสาร ไพ่เดอะฟูลอยู่ตรงกลางหมายถึงการที่คุณไม่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่นะ คุณจะต้องมีออกไปพบปะเจอเจอผู้คน เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับ ชาว ธาตุน้ำทั้งสามราศี ราศีกรกฎ ราศีพิจิก และราศีมีน ใครก็ตามที่ทำอะไรที่อยู่กับบ้าน ทำอะไรที่นิ่งๆอยู่กับที่ หรือชอบนั่งจุ้มปุ๊กอยู่แต่ในออฟฟิศ คุณไม่รุ่งนะ คุณไม่เป็นไปตามที่คำพยากรณ์นะ เพราะว่าในนี้เขาบอกว่าคุณจะต้องออกไปพบปะเจอเจอต้องออกไปติดต่อเจรจาสื่อสาร ออกสู่สังคมภายนอกให้คนเขาเห็นตัวคุณ เขาเห็นความสามารถของคุณ โอกาสดีๆของคุณจะเข้ามา แล้วนั่นหมายถึงว่าอะไร นั่นหมายถึงว่าใบสุดท้ายคือราชินีเหรียญ หมายถึงเงินก้อนโต ราชินีเหรียญในที่นี้ ถ้าเกิดคนที่เข้ามาดู อ้าว ฉันเป็นผู้ชายอ่ะ ฉันไม่ใช่เป็นผู้หญิงอ่ะ แล้วไพ่มันเป็นราชินีเหรียญผู้หญิงรวยเหรอ นั่นหมายถึงว่า <coughs> ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชาย ก็มีผู้หญิงคอยส่งเสริมสนับสนุนคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณอาจจะต้องเหนื่อยด้วยตัวคุณเอง แต่ว่าประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเราเอง รวยด้วยตัวเอง แต่ถ้าเป็นผู้ชาย โชคดีหน่อยนึง ตรงที่มีผู้หญิงคอยให้การสนับสนุนเขาถึงเรียกว่าดวงนี้ดวงนารีอุปถัมภ์ หรือถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็อาจที่จะเป็นว่าผู้หญิงที่ มีเอ่อเขาเรียกว่ามีศักยภาพที่เหนือเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณวุฒิวัยวุฒินะคะหรือแม้กระทั่งฐานะความเป็นอยู่เขาจะสนับสนุนคุณให้คุณก้าวหน้าได้มีโอกาสดีๆเข้ามาได้และส่งผลทำให้คุณมีโอกาสที่จะถูกคนเรียกไปเซ็นสัญญา การเรียกไปเซ็นสัญญานั่นหมายถึงว่าตัวคุณต้องมีความสามารถเฉพาะทางที่มันโดดเด่น จนเขาอยากจะได้คุณไปไปทำงานร่วมด้วยหรือไม่อยากให้คุณหลุดไปเป็นของคนอื่นเพราะฉะนั้นโอกาสดีๆจะเข้ามาสำหรับชาวธาตุน้ำกระตือรือร้นเข้าไว้ชาวธาตุน้ำข้อเสียคืออะไร ขี้เกียจ นะคะรักสบายดังนั้นสลัดความขี้เกียจเลยในเดือนนี้นะคะเดือนนี้ถึงแม้คุณจะมาดูอาจจะเป็นช่วงที่ว่าโอ๊ยมาเจออีกทีก็กลางเดือนแล้วโอเคมาดามลงคลิปอาจจะช้าไปสักนิดนึงแต่คราวหน้าคราวต่อๆไปจะไม่ลงช้าแบบนี้แล้วพอดีมันเป็นช่วงที่ไอหนักมากแล้วมันก็เลยต้องหยุดพักการ การลงคลิปไปนะคะเอ่อให้อภัยกันด้วยนะคะคราวหน้าจะมาให้เร็วกว่านี้เพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำกระตือรือร้นนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงานของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ แล้วก็ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นชาวธาตุน้ำที่เขาเข้ามาดูที่คุณแชร์เขาจะได้มีกำลังใจว่าเอ้ยเดือนนี้ฉันงานดีเฮงปังขนาดนี้เลยเหรอเขาจะได้กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาจะได้กระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นบางทีบางครั้งคนเราเนี่ยมันรู้สึกไม่รู้จะกระตือรือร้นไปทำไมไม่รู้ทำแล้วมันจะดีหรือเปล่าไม่รู้ทำแล้วมันจะได้อะไรไหมหรือมันก็เท่าเดิมและชาวธาตุน้ำเนี่ยยิ่งเป็นคนที่รักสบายอยู่แล้วด้วยดังนั้นแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานคุณก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนั้นไปด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ